งอ่ะ
มันต้องใช้ลม ถ้าลมน้อยก็จะ ไม่รอดละถ้าลมน้อย
ต้อนรับผู้ชมหน่อยสิ
โอ้โห ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด
วันนั้นมันรุ่นแรกสีดำอ่ะอ่ะรุ่นสองมาสีลีโออ่ะ เอาลีโอมาสีดำ
และนี่
อืมเกือบเท่ากัน เกือบ
นี่คือเบเบลดทั้งหมด
บิดไซโคน นี่บิดใหม่บิดไซโคน
จึ๊บจึ๊ บจึ๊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 บ
เรามาลองกัน
ดูดิ
ฮานะใช้วิสาดลอสสิ
ฮ่า
อยู่วิสาดลอส
นี่อีกตัวนี้ อันนี้ชอบมาก
ในชิวก็ได้
ไม่ใช่ภาษาก็ป้องกันนะ อุ้ยเดี๋ยวกระเด็น ดำ นี่นะครับ อุ้ยแต่ว่าก็สวยดีนะ
เสียดายไม่มีบิดเฮกซ่า
นั่นนี่คือ
แล้วบิดเฮกซ่า
หนูชอบนะ
ดันเดฟ
แนะนำให้ผู้ชม
ชอบตัว Assist Blade นี่แหละ
เนี่ยชอบตัวเนี้ยชัดอีก
ชอบ Assist Blade เนี่ยตรงเนี้ยชอบ
นี่
Assist Blade
ก็ดูแค่
มา ได้อะไรยะ
ตัวนี้นะ
โอ้ชู
ยา นี่ตัวนี้ ตัวนี้สวยนะหนูชอบนี่ โอเคนี่คือเบเบลดทั้งหมด
ได้
มาดูลอง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ย แล้วก็นี่ใส่ชุด นี่สวยใช่ไหมล่ะ เราจะมาเอาออกของกันดีกว่า โอเคมาดูรถเช่นที่สองเป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นแบบนี้ มาดูรถเช่นก็มาเดิมนะคะ แล้วมาดูตัวนี้อย่างน่าทึ่งอันเนี้ย ตัวป่วนของหมู่บ้าน จึ๊บ ดูดิ อันนี้สวยชอบ ชอบที่สุดในใจเลยนี่ก็คือเบเบลดทั้งหมดและนี่สนามเบเบลด อันนั้นคือสนามจริงที่เอาไว้แข่งอันนี้เอาไว้ฝึกนะโอเค เอ่อขอวางแป๊บนึงนะ จากตัวนี้เลยนะคะ โอเคนะ เราจะมากดชูด้วยกันนะคะ แบบหนึ่งนะตอนที่ชูออกมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะหมุนหมุนเวียนหน่อยนะ ชุดไม่ค่อยแรง นะ โอเคก็สำหรับ แค่นี้แหละ คือของคุณค่ะ โอเค ต่อไอตัวนี้ อันนี้ชอบนะแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม ไปเลย จิ๊บ ที่ชุดออกบาร์นะ โอเคก็พอได้นะเบเบ้ตัวนี้ เราจะสู้แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มสู้ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะคะ เราไปตัวต่อไปเลยค่ะเด็กนี้โอเคไปหนึ่งสองสาม เพอร์จิโอ ชูดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ นี่คือมิสาไอรอน เขาจะวนไป แล้วเขาก็ตุ้มเดี๋ยวก็ตีมโอ้ นี่คือ มิสา รอส โอเคแป๊บนึงนะคะถอนเวลาแป๊บ คือตัวนี้ที่หนูชอบที่สุดคือชาร์กเอง เป็นค่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเรามาเริ่มชูดกันเลยดีกว่านะ นะ โอเค อันนี้คือชอบมากเลยนะไอตัวนะ ชอบ นะ ใครชอบขออีโมจิรูปหัวใจ สีอะไรก็ได้หนึ่งอัน ขอหัวใจสีม่วงนะโอเค แล้วนี่ขอหัวใจสีฟ้า ขอหัวใจสีเหลือง ขอหัวใจสีฟ้านะคะ สีฟ้าอ่อนเนาะ โอเคเรามาเริ่มเริ่มที่ตัวหวังของหมู่บ้าน ที่ชอบที่สุดในโลก โอเคเรามานับกันหนึ่งสองสาม ประมาณนี้เลยไปสองสามอ่ะ และอีกสองตัวเราก็จะถ่ายคลิปเสร็จแล้ว เอ้ยสามตัว นี่ตัวหมู่บ้านอยากกระโดดอะลูก จิ๊บ
รู้สึกเอ๊ะรู้สึก
จิ๊บนี่ก็คือเบลเบลตัวตก
ไม่ที่ชุดอย่างตรง
โอเคไม่รู้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวไปถามพี่ พี่คะอันนี้เบเบลตัวอะไรคะ
ฟินิกลันเดอร์ ฟินิกลันเดอร์
รู้แล้วใช่ไหม โอเคเรามาเริ่มใส่ที่ชุดกันเลยหนึ่งสองสาม ใส่ที่ชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งกันเลยค่ะ พิวพิว อืมเตโย
น่า
อ่ะ เราต้องใช้อันนี้เขี่ยนะคะ เพราะว่า อันนี้มัน สุกมาก โอเคเรามาดูน้องต่อไปกันเลยค่ะนี่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาใส่ ที่ชุดกันเลยค่ะหนึ่งสองสามไปที่ขอข้ามไปก่อนนะเพราะว่า แล้วก็นี่อยู่ไอ้นี่เนาะ
นะลองแข่งเปล่า
ไปดิ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำก่อนดี เอาออกก่อน เหลืออีกตัวเดียว เฮ้ยจะมาใช้สนามนี้ได้ไง ใช้ฝึก เหลือตู้สุดท้ายนะคะ แต่ตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวตูดค่ะ
ไปได้
ใช้ได้เหรอ
ได้
จริงดิ โอเคนะสลับไปค่ะหนึ่งสองสาม ใส่ไม่ได้เรียบร้อย นี่คือสนาม
ดำ
นี่คือเบเบ็ดทั้ง
อดัม ขอกินขนมอดัมหน่อย
เดี๋ยวเราจะมานับด้วยกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า
สิบ
สิบ นี่คือเบเบ้
มั่ว
ทั้งสิบตัว
นะนะพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถ้านับตัวนี้ซ้ำสองรอบ
ไม่ได้นับซ้ำนี่นา
ดูเดี๋ยวมาสรุปสรุปดีๆเลย มา ถ้าน้ำมั่วนะ เดี๋ยวน้ำจะตกหนึ่งเลยดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดตรงไหน
ก็สิบไง ใช่ไง หาเรื่อง
อดัมมาถอดเสื้อก่อนลงมา
อันนั้นเบ็ดกัน
จบไปที่เรียบร้อยบายล่ะแกโดนหลอก